เทพยุทธ์เหนือโลกตอนที่ 3542 มหาสงครามครั้งใหญ่ แสงแห่งความหวังสุดท้าย ใจกลางอากาศ จิตสัมผัสเหนือโลกาปลายหยินหยาง สองตัวผู้แข่งไล่ล่าสังหารมากสุดก็ยื้อไว้ได้แค่30ช่วงลมหายใจ และที่เหลือกำลังคงลดลงแน่ๆ ท่านราชา จากรายงานข้อมูลของแนวหน้าบอกว่าหยางไค่ได้ฝ่าวงล้อมออกจากแดนของเผ่าวิญญาณโกลาหลและหนีออกไปส่วนลึกแล้วด้วย ถ้าหากไล่รีบตามไปก็แจ้งให้ราชาปลอมจือสงรับทราบซะ ให้นางนำภารกิจเอายาเปิดสวรรค์กลับมาให้ได้ พวกเผ่าหมึกที่ติดตามไล่ล่าดาวสังหารของเผ่ามนุษย์ สถานการณ์ถึงไม่ชัดเจนเล่า เห็นชัดๆว่าเราเห็นร่องรอยของมันแล้วแท้ๆ หยางไค่เปิดใช้วิชาห้วงมิติอวกาศและสามารถหลบหนีไปได้ แต่เขาหนีไปต่อให้ราชาเผ่าหมึกลงมือด้วยตัวเองก็เกรงว่าไม่อาจจะตามได้ทันเช่นกัน 20 ช่วงลมหายใจผ่านไป มนุษย์ระดับ 9 ไม่ใช่เรื่องง่ายจะจัดการแฮะ โชคยังดีนี่เป็นแค่ร่างเงาเพียงหนึ่ง เจ้าทำอะไรข้าเนี่ย ผู้ที่แย่งชิงยาวิญญาณของเจ้าก็คือเผ่ามนุษย์ ทำไมไม่สู้เจ้ากับข้าละวางมือต่อกันละร่วมมือกันช่วยกันโจมตีเล่า เจ้าบ้านี่เห็นชัดๆว่ามันมีสติปัญญา แต่พวกมันกลับพูดอะไรล้วนไม่เป็นผลเลยหรือไง ลมปราณของหยางไค่หายไปสนิทแล้วสิ ยาเปิดสวรรค์ก็ถูกมันชิงไป เห็นทีหากพัวพันต่อสู้อยู่ที่นี่ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรแน่ สู้ถอยออกไปก่อนดีกว่าแฮะ นายท่านราชาช่วยข้าด้วย ช่วยด้วย ล้อเล่นหรือเปล่า ราชาวิญญาณโกลาหลยังไม่ปล่อยข้าไปด้วยซ้ำ ขืนพาภาระไปสัก2-3ตัว ข้าต้องตายสถานเดียวแน่ เขามองข้ามเลยงั้นหรอ ราชาหนีไปแล้ว พวกเราก็ต้องตายแน่ๆเลย ข้าไม่อยากตาย อย่าหนีนะ พวกเจ้าเป็นแบบนี้เท่ากับทิ้งโอกาสที่จะมีชีวิตริบหรี่ไปเลยนะ ตอนนี้ตายแล้วสินะ พื้นดินที่ล่องลอย เจ้าสารเลวน้อย ระวังนะ ตลอดการเดินทางถูกราชาเผ่าหมึก และก็ราชาวิญญาณโกลาหลขัดขวาง แค่เจ้าคนเดียวปกป้องพวกเรา3คนอีกแบบนี้ บอกเลยว่าลำบากหนักหนาเอาควร อันที่จริงก็ต้องขอบคุณดวงจิตที่ผู้อาวุโสหลัวมอบให้ข้ามาก่อนหน้านี้แหละ เลยทำให้ข้าหลุดได้กระทั่งราชาเผ่าหมึกและราชาวิญญาณโกลาหลเอาไว้ได้ ไม่อย่างนั้นวันนี้เจ้ากับข้าเจอสถานการณ์แบบนี้เข้าก็บอกเลยว่าไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ใครออกมานะ เป็นราชาปลอมไล่ตามมาอย่างนั้นหรือ เดี๋ยวก่อนลมปราณแบบนี้มัน ศิษย์น้องลู่เหมิง ในที่สุดก็หาพวกเจ้าเจอเสียที เจ้ามาได้ยังไงเนี่ย ผู้อาวุโสเถียนและคนอื่นๆล่ะ เป็นลู่เหมิงส่งข้อความมาหาข้า ให้ข้ามาสนับสนุนพวกเจ้า ผู้อาวุโสเถียนที่อยู่ทางด้านนั้น เจ้าวางใจได้เลย ข้าได้ขอให้พวกเขาไปหาผู้อาวุโสโอหยางแล้วล่ะ ไม่ได้เจอกันนานสักพักเลยนะ เจ้ามักจะทำตัวเองเป็นแบบนี้ประจำเลย ร่างกายที่แท้จริงของข้า นี่มีภรรยาทั้งหมดกี่คนกันแน่นะ 8 คน 9 คน ข้าอิจฉาไม่ลงเลย